คุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่กับใคร คุณจะเชื่อไหม ถ้าผมบอกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เที่ยงคืนตรง ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ทาง 104.25 FM แล้วเจอกัน
เรื่องเล่า โกดัง13
ตอนนี้เรามีอยู่ในสายแล้วนะครับกับจ่าพลนะครับเรื่องผีตำรวจนะครับสายที่หนึ่งครับผม
อืม ครับเดี๋ยวยังไงก็สวัสดีท่านเลยดีกว่า
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพลนะครับผมจ่าพลนะครับมีฟังรับฟังอยู่แถวไหนครับ
ครับ อยู่แถวเกษตรครับ
อ๋อสัญญาณชัดเจนนะครับ
มันเสียงค่อยไปหน่อย
อ๋อครับ
อ๋อๆๆ
รบกวนท่านหรี่วิทยุนิดนึงครับผม
ครับ
ครับผม
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องผีวิญญาณตำรวจนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ช่วยเล่าให้ทางโกดัง13ฟังหน่อยครับ
เมื่อสัก8-9 ปีมาแล้วเนี่ย
ครับ
ผมกับคู่เขยกัน แล้วก็น้องเมีย
อืม ครับ
ขับรถไปที่เชียงใหม่
ครับผม
แต่นี้มันทางจะไป นครสวรรค์นะฮะ ตรงโค้ง
ครับ
ผมก็ ขับรถไปแต่นี้ไฟหน้ามันดับไปข้างหนึ่ง
อืม
ผมไปเจอตำรวจพอดีตอนก่อนจะเจอตำรวจเนี่ยผมหลัง ขับรถตามรถสุดา
ครับผม
ตามรถสุดาไป ตอนนี้ไฟหน้าผมมัน ดับข้างหนึ่ง
ครับ
เจอตำรวจตำรวจก็เลยเรียก
อืม
พอตำรวจเรียก มันมืดนะฮะมองหน้าไม่เห็นนะ
ครับ
พอมองหน้าไม่เห็นตัวสูง
อืม
แล้วก็แต่งชุดตำรวจ
ครับ
เรียกผมตอนนี้ก็ถามบอกว่าจะไปไหนผมบอกไปราชการที่
ครับ
เชียงใหม่
อืม
เขาบอกว่าถ้างั้นน่ะ ถ้าขับไปมันจะอันตราย ให้ผมไปทำปั๊มเป็นปั๊มน้ำมันแบบ มือหมุนนะฮะ
อ๋อ
เลยประมาณสัก20 เมตรเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยให้แวะเข้าไป
ครับ
แต่ช่วงนั้นคือรถสุดาตาไปแล้วนะฮะ แล้วผมก็แวะเข้าไปทำประมาณสัก10
อ๋อ
นาทีได้มั้งฮะ
ครับ
ทำไฟหน้า
อืม
แต่นี้มันช่วงตอน สักอีกประมาณสัก100 เมตรน่ะ
ครับ
ผม พอดีรถสุดากับรถรสพชนกัน
อืม
รถสุดาชนกันกับรถรสพกระจายหมดเลย
ครับ อ๋อ
แต่นี้ผมในตอนที่ผมทำไฟหน้าอยู่ที่ปั๊มอ่ะ ผมบอกว่าเนี่ยเจอตำรวจเนี่ยแล้วตำรวจก็ให้ผมมาทำไฟ
ครับ อืม
ทางปั๊มเราบอกไม่มีอ่ะตรงเนี้ยไม่มีตำรวจเลย
อ้าว
มันตั้งสัก3 สัก 4-5 ทุ่มแล้วล่ะ
ครับ
บอกไม่มีสารเนี่ยคือมีตำรวจตรงเนี้ยตายตรงโค้งพอดี
อ๋อ อ๋อ
ตรงโค้งพอดีผมก็ขนลุกเลยตอนนั้น แล้วก็ขับไปดีๆรถสุดากับรถรพชนกันไง
ครับ อ๋อ
แล้วผมไปทำราชการที่เชียงใหม่เสร็จผมกลับมาผมก็ต้องซื้อพวงมาลัยมาไหว้ตรงที่ตรงศาลตรงนั้นน่ะ
เออพอจะทราบไหมครับสาเหตุของการเสียชีวิตนี่เป็นอะไรครับ
เขาบอกขับเมาแล้วขับ
อ๋อ
ประสานงา ถูกรถชนตรงกระเด็นตรงไปอยู่ตรงโค้ง
อ๋อ
ตอนที่ไอ้ปั๊มนั้นก็เล่าผมฟังนะ
ครับ
ถ้าผมไม่ได้ตำรวจวันนี้ผมก็ตายแล้วนะเพราะว่ารถ พอตามหลังรถรสพประมาณสัก 5-6 เมตรเองอ่ะ
ครับ
ไอ้รถสุดา
อ๋อ
พอผมขับไปก็ ชนกับรสพตายหมดเลยนะ
โอ๊ย
ทั้งคนขับทั้งรถรสพรถคนขับสุดาตายหมดเลย
ครับ
ไม่เหตุเกิดมาตั้ง8-9 ปีแล้วล่ะ
อ๋อ ก็เป็นเรื่องเออ
ก็เลย ถ้าผมไม่ได้ตำรวจเนี่ยผมก็ตายเหมือนกัน
ครับผมก็เป็นเรื่องดีนะครับอาจจะเป็นวิญญาณที่ดีที่เขาต้องการจะบอก
ครับ
ถึงรางร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณจ่าพลใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเลยครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
โอ้โฮเป็นเรื่องราวที่อื้อฮือหลายๆคนนี่นะครับก็
อืมครับ
ถ้าใครได้เจอกับตัวเองก็ถึงกับว่าต้องบอกว่าขนลุกมากครับ
ครับ
คุณคิดว่าผีมีจริงไหม
ผมก็น้าอ้วนชวนสยองแล้วก็คุณ
ผมเอฟอิติปิโสครับ
ครับผมวันนี้นะฮะเรามาล่าผีกันที่โรงเรียนร้างแห่งหนึ่งในย่านพุทธมณฑลสาย2นะฮะ
คุณเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมคุณมินสับแหละ
สวัสดีครับ ผมป๋องไฟฉายครับ
วันนี้เนี่ยเราก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ น่ากลัวสุดยอดครับที่นี่
ครับผม ก็ ที่เห็นอยู่ที่ข้างหลังนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
สุสานโสเภณีร้างครับ เมืองกาญครับ
ครับ
แล้วคุณเคย เจอหรือยัง
เราได้ทำการสำรวจพื้นที่ภายในจนครบสมบูรณ์ทุกพื้นที่แล้วนะเดี๋ยวยังไงเราจะออกด้านนอกกันโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็เดินไปด้านนอก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างนอกจับด้วยข้างนอกจับด้วย ขอสองคนจับด้วยขอ จับไว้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 อะไรอะไร ไม่เอาแล้ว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  ผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วเป็นไรครับเป็นไรมีอะไรบอกพี่
พบกับเรื่องราวที่คุณไม่กล้าลอง ความสยองที่คุณเองก็ไม่กล้าที่จะสัมผัส
ใจเย็นใจเย็น
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อย่าวิ่ง
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่ง
อย่าวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนระวังระวัง เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เที่ยงคืนตรง กับรายการ เรื่องเล่าโกดัง13 ทาง 104.25 FM แล้วเจอกัน
คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณนั่งอยู่คนเดียว แล้วอยู่ๆก็มีลมพัดวิวๆอยู่ข้างหลัง ไฟในห้องติดๆดับๆฝักบัวในห้องน้ำอยู่ดีๆก็ไหล ประตูห้องค่อยๆแง้มเปิด แล้วคุณก็ค่อยๆมองขึ้นไปบนเพดาน มองขึ้นไป มองขึ้นไป มอง ฮะฮะฮะ เรื่องเล่า โกดัง13